ก็สวัสดีครับเราก็กลับมาเจอกันอีก ที่วิชาคอมพิวเตอร์ และวิทยาการคำนวณนะครับก็ครูวิษณุพงศ์อภิมรักษ์เหมือนเดิมครับป.5 ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง เรียนวิชาวิทยาการคำนวณไปนะครับวันนี้อาทิตย์นี้ก็จะเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์ที่2เราจะ เรียนเรื่องอะไรนะครับก็คือเรื่อง ข้อมูล และการจัดเก็บข้อมูลนะครับ คำอธิบายนะครับก็ให้นักเรียน ดูวิดีโอจากลิงก์ที่ครูส่งให้แล้วก็ทำใบงานลงสมุดนะครับวิชาคอมพิวเตอร์แล้วก็วิทยาคำนวณ เขียนวันที่ บนหัวกระดาษชื่อสกุลนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ลอกโจทย์ในสมุดแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ถ่ายรูปส่ง ในคอมเมนต์สั่งงานในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็ มารู้กันเลยนะครับเรื่องข้อมูลและการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลและการใช้ประโยชน์นะครับข้อมูลหมายถึงอะไรข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนสัตว์สิ่งของ หรือสถานที่นะครับ ข้อมูลสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือ1ข้อมูลปฐมภูมิก็คือเป็นข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลโดยตรงเช่น ข้อมูลที่ได้จากการสอบถามโดยตรง เดินไปถามคนอื่นการสัมภาษณ์สำรวจจดบันทึก ข้อมูลที่ได้จากเครื่องอัตโนมัติได้แก่ เครื่องอ่านรหัสแท่ง เครื่องอ่านเครื่องหมายบนกระดาษ อันนี้เรายังไม่ต้องไปรู้นะครับว่ามันคืออะไรเราให้เรารู้ก็แค่ จากการ สัมภาษณ์ก็อย่างเช่นถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็น ใช้การสัมภาษณ์แบบถ่ายวิดีโอโทรศัพท์อะไรครับอัด คลิปเสียง ต่อมาเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับเป็นข้อมูลที่ได้จากข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมมาแล้วก็คือ มีคนเนี่ยไปรวบรวมมาแล้ว แล้วก็ เราไปศึกษาข้อมูลที่เขา รวบรวมมานะครับ ต่อมาประโยชน์ของข้อมูลนะครับด้านการเรียนก็เช่นข้อมูลที่ได้จากการดูทีวี ดูวิทยุสมัยนี้ไม่ดูแล้ววิทยุก็อาจจะเป็น ดูจากผ่าน YouTube อ่าน Facebook อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ข่าวออนไลน์จากไลน์อย่างนี้นะครับมาใช้ประโยชน์ในการเรียนนะครับ หรือเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ต่อมาด้านติดต่อสื่อสารถ้าเรามีข้อมูลเราก็สามารถสนทนาพูดคุยหรือบอกเรื่องต่างๆให้กับผู้อื่นได้ก็เช่นการโทร ครับ โทรผ่านไอ ทางโซเชียลหรือการโทรแบบปกตินะครับ ต่อมา3ด้านการตัดสินใจก็คือการ discussion นะครับคือเป็นการช่วยให้เราตัดสินใจต่างๆได้ดีขึ้นเช่นการที่จะเลือกซื้อของเล่น ถ้าเราทราบราคาของเล่นในแต่ละร้านร้านไหน ถูกกว่าทั้งที่สินค้ามันเหมือนกัน เราก็เลือก ร้านที่มันถูกที่สุดนะครับ ก็จะมี3อันนะครับ ข้อมูล ประโยชน์ของข้อมูลมีด้านเรียน ด้านการติดต่อสื่อสาร ด้านการตัดสินใจนะครับ ชนิดของข้อมูลแบ่งได้เป็นหลายชนิดดังนี้นะครับ 1 ข้อมูลตัวเลขก็คือ ตัวเลขอะไรก็ตามที่เป็น เครื่องหมายตัวเลข เช่นราคาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลอักขระก็คือ ข้อมูลที่ประกอบไปด้วยอักษรนะครับ ตัวอักษรเป็นหลัก ตัวเลขอักขระพิเศษ หรือเครื่องหมายพิเศษชนิดต่างๆนะครับ เช่นบ้านเลขที่ ถ้ามีตัวเลขประกอบก็จะได้นำมาคำนวณได้นะครับ ข้อมูลอักขระก็คือเหมือนเป็นตัวหนังสือนี่แหละครับ 3 ข้อมูลภาพก็คือ อะไรก็ตามที่รับรู้จากการมองเห็นนะครับ เช่นภาพถ่ายดารา ภาพสัตว์เลี้ยงต่างๆ เราถ่ายรูปใครนะครับ เป็นข้อมูลภาพ 4 ข้อมูลเสียงนะครับ ก็คือ รับรู้จากการรับรู้ได้ยินนะครับ เช่นเสียงพูด เสียงเพลง เรารับรู้รับเข้ามา เรารู้ว่าเป็นข้อมูลเสียง ตามดีจะมี ข้อมูลด้านที่5นะครับ ก็เป็น ข้อมูล รสเสียง เรื่องรสชาตินะครับ แล้วก็กลิ่นนะครับ อื่นๆนะครับ ข้อมูลด้านอื่นๆก็จะมีกลิ่น ก็เป็นข้อมูลกลิ่น แล้วก็รสชาตินะครับ ต่อมาประโยชน์ของข้อมูลนะครับ ด้านการเรียนด้านการตัดสินใจ อันนี้พูดไปแล้ว น่าจะซ้ำกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ นี่พูดไปแล้ว มาดูตัวอย่าง เอกสารประกอบการสอนนะครับ นี่เป็นรูปช้าง2ตัว เป็นข้อมูลภาพและอันดับแรก ต่อมาเขาก็อธิบายเลย เป็นช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีจมูก ยืนยาว เรียกว่างวง ตัวผู้มีงาเรียกว่า ตัวผู้มีงาเรียกว่าช้างพลาย แต่ถ้าไม่มีงาเรียกว่า ช้างสีดอ ส่วนตัวเมียเรียกว่าช้างพัง นี่ก็คือข้อมูลว่าช้างมันเป็นยังไงเรียกว่าอะไร ต่อมาเป็นรูป ดอกทานตะวัน เขาก็จะบอกว่าดอกทานตะวัน บอกข้อมูลของดอกตะวันว่าเป็นพืชที่ปลูกง่าย ชอบอากาศยังไง ดอกสีอะไรนะครับ ใบสีอะไร นี่คือข้อมูล เบื้องต้น ต่อมานะครับ ใบงานของเราที่เราจะทำลงสมุด ก็ให้ลอกโจทย์ ลงสมุดนะครับ ข้อมูลมีความหมายอะไรก็ ย้อนขึ้นไปดูเลย ข้อมูลคือข้อเท็จจริง อะไรเราก็เขียนตอบมานะครับ ดูในชีตได้เลยครับ ต่อมาข้อมูลมีความสำคัญต่อคนเรา ข้อมูลก็มีความสำคัญต่างๆ เช่นอะไร สามารถตัดสินใจในด้านต่างๆ ข้อมูลด้านบนนะครับ ขึ้นไปหาเลย เราเลือกได้ว่าเราจะเอาข้อมูลส่วนไหนมาตอบ ข้อมูลภาพเสียง ข้อมูลอะไรนะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ ข้อมูลต่างๆมีความสำคัญต่อจำเป็นต่อคนอย่างไรก็ ช่วยในการ ตัดสินใจเลือกซื้อ อะไรนี้ครับ จะได้ไม่ ซื้อสินค้าที่ถูกลงอะไรนะครับ เป็นความสำคัญของข้อมูล เอาข้อมูลมาทำอะไรนะครับ ต่อมาข้อมูลต่างๆ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ก็คล้ายๆด้านบน ข้อมูลต่างๆ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อย่างไร คล้ายๆด้านบนก็คือ ช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อสิ่งของ ช่วยรับรู้เหตุการณ์นะครับ อย่างเช่นช่วงนี้เป็น เหตุการณ์ไวรัสโควิดใช่ไหมครับ เราก็จะได้รู้ว่า เราจะป้องกันตัวยังไง จาก ไวรัสนะครับ อย่างเช่นใส่แมสอะไรนี่ครับ ก็เราจะรู้ข่าวสารแล้วก็นำมาปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ในชีวิตประจำวัน 4 การจัดเก็บข้อมูลต่างๆ จัดเก็บ ไว้ในรูปแบบใดบ้าง ก็ข้อมูลมีหลายแบบมีหลายอย่างนะครับ ก็ อย่างเช่น การถ่ายรูป ก็เป็นการ จัดเก็บในรูปแบบรูปภาพ หรือการอัดวิดีโอ ก็เป็นการจัดเก็บด้วย รูปภาพแบบเคลื่อนไหวได้ก็เป็นวิดีโอ รูปแบบใดนะครับ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพนะครับ เราสามารถตอบได้หมด หรือเราจะพิมพ์เอกสารก็ได้ก็เป็นข้อมูลเหมือนกัน ต่อมานะครับ การจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบมีผลดีต่อนักเรียนอย่างไรนะครับ ถ้าเราจัดเก็บ ข้อมูลเป็นระบบ ก็จะทำให้นักเรียน สามารถสืบค้นข้อมูล ที่เราจัดเก็บไว้ได้ง่ายขึ้น นะครับ อย่างเช่นอะไรดี อย่างเช่นเรา ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวสวนสนุก ถ่ายรูปหนึ่งรูป แล้วเราก็ เก็บรูปนั้นไว้ ในแฟ้ม เวลาเราไปสืบค้นเราก็ไปดูรูป เราก็จะรู้ว่า รูปนั้นเรามาจากไหนนะครับ วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ ในรูป ก็จะทำให้เราสืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะครับ สรุป ผลดี ต่อนักเรียนอย่างไร สืบค้นได้ง่าย แล้วก็ สามารถค้นได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เฉลย อาทิตย์ที่1นะครับ เฉลยงานเดิมนะครับ เฉลยงานเดิมก็คือใบงานที่1การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับ โดยเริ่มที่เวลา 8:30 นาทีนะครับ 8:30 นะครับ ครั้งที่แล้วครูใส่โจทย์ผิดนะครับ ว่าให้เป็น 8:00 นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีการวางแผนระยะเวลา เราจะเอาระยะเวลา จาก ไหนจากในรายการชื่อการ์ตูนนี้ เราจะเอาเวลาอะไรก็ได้นะครับ มาใส่ก่อนหลัง แต่ขอให้มีเวลาพักเบรกที่ตรงนะครับเราก็จะใส่ได้ตรงตามเวลานี้นะครับ เริ่ม 8.30 ก็จะพอดีนะครับจะเอาไหนขึ้นก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเวลาเท่ากันก็สลับบ้างไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือคำตอบที่ถูกมีหลายแบบนะครับ ไม่ใช่มีแบบนี้แบบเดียวนะครับ นี่คือเฉลยนะครับ ต่อมาใบงานที่ 1.2 นะครับ อันนี้ก็คือให้หาทางที่สั้นที่สุดนะครับ ส่วนมากจะตอบผิดนะครับ นี่เราก็จะมีหลายเส้นทางเลย เราคิดคำนวณมาที่ครูทำมาแล้ว เราจะไปทางไหนก็ได้ที่เป็นทางระยะสั้นที่สุด แต่คำตอบที่สั้นที่สุดก็คือเส้นทางที่มีระยะทาง 13 กิโลเมตร 13 กิโลเมตรนะครับ มันคือทางไหน คือทางนี้นะครับ 13 กิโลเมตร เดี๋ยวขออนุญาตเขียนขออนุญาตเขียนนะครับ ก็จะเป็นทางนี้นะครับ ทาง 2 กิโลเมตร ไป 1 กิโลเมตร เดี๋ยวซูมออกก่อน ทางที่สั้นที่สุดคือทางนี้นะครับ เป็นทางนี้ 2 กิโลเมตร บวก 1 กิโลเมตร บวก 5 กิโลเมตร 2 กิโลเมตร แล้วก็ 3 กิโลเมตรนะครับ จะถึงสวนสนุก อันนี้ก็จะเป็น 2 บวก 1 บวก 5 บวก 2 บวก 3 นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 13 กิโลเมตร ส่วนมากจะผิดนะครับ ส่วนมากจะตอบ 14 ทางนี้คือระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ก็สัปดาห์ที่ 2 ก็ขอให้ทำแผนทำใบงานนะครับ การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลมีความหมายอย่างไรก็ให้ส่งตามเวลาได้นะครับ ขอบคุณครับ